สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ช่องสาวอีสานพาทานอาหารอร่อยจ้า พร้อมคนในครอบครัวนะคะ วันนี้จะทำเมนูหมูกระทะค่ะ ทำทานที่บ้านพร้อมคนในครอบครัวนะคะ เรามาชมหมูกระทะไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เนื้อหมูของเรานะคะ เนื้อหมูของเราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ สไลด์บางๆเลยค่ะ หมักใส่รสดีนะคะ หมักใส่รสดีค่ะ สไลด์เนื้อหมูให้บางๆนะคะ แล้วก็นำไปแช่น้ำโซดาค่ะ ประมาณสักยี่สิบนาทีนะคะ เพื่อให้เนื้อหมูมันนุ่มนะคะ เพื่อที่จะให้เนื้อหมูนุ่มนะคะ แล้วก็นำมาใส่จานนะคะ แล้วก็หมักใส่รสดีค่ะ แล้วก็กระดูกหมูนะคะ กระดูกหมูค่ะ พร้อมรากผักต่างๆนะคะ เพื่อทำน้ำซุปค่ะ ใส่คนอร์นิดนึง ใส่รสดีนิดนึงนะคะ สำหรับทำน้ำซุปค่ะ แล้วก็มีวุ้นเส้นนะคะที่ขาดไม่ได้เลย วุ้นเส้นแล้วก็มีผักต่างๆค่ะ ผักต่างๆนะคะ คนในครอบครัวทานหมูกระทะเป็นประจำนะคะ บางครั้งก็สั่งค่ะ สั่งร้านดังๆนะคะ สั่งร้านเด็ดๆอร่อยๆค่ะ สั่งมาทานที่บ้านนะคะ หรือบางครั้งซื้อเนื้อหมูนะคะ ซื้อเนื้อหมูที่ตลาดเป็นสองกิโลสามกิโลนะคะ แล้วก็ซื้อกระดูกหมูนะคะ เนื้อหมูก็หั่นมาหั่นสไลด์บางๆนะคะ แล้วก็หมักอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ ส่วนกระดูกหมูนะคะ เราก็จะต้มนะคะ ต้มเพื่อนำมาทำน้ำซุปนะคะ บางครั้งนะคะเนื้อ บางครั้งหมูกระทะนะคะ สั่งเองนะคะ สั่งสั่งมาทานที่บ้านค่ะ หรือบางครั้งนะคะ ซื้อเนื้อหมูจากตลาดค่ะ แล้วก็มาทำทานที่บ้านนะคะ สำหรับหมูกระทะค่ะ สั่งมาทานที่บ้านก็อร่อยค่ะ หรือซื้อเนื้อหมูที่ตลาดแล้วก็มาทำมาหมัก แล้วก็ปรุงน้ำซุปให้อร่อยพร้อมน้ำจิ้มสุดเด็ดนะคะ ก็แซ่บแซ่บเหมือนกันค่ะ แซ่บขนาดค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กด subscribe แล้วที่สำคัญนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สำหรับใครที่ชอบทานหมูกระทะนะคะ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยค่ะ จะสั่งหมูกระทะมาทานที่บ้านก็อร่อยนะคะ หรือ ไปซื้อ เนื้อหมูนะคะ จากตลาดแล้วก็มาทำทานที่บ้านก็อร่อยอร่อยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวก็จะนำไข่มาวางนะคะ แล้วก็เตรียมน้ำจิ้มสามขวดค่ะ หมูกระทะทานไม่เบื่อนะคะ เดือนหนึ่งทานสักสองครั้งหรือสามครั้งค่ะ แล้วแต่ความสะดวกนะคะ